สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมช่องหวยนะคะ ก่อนที่เราจะไป ดูสูตรหวยนะคะ เรามาอ่านคำเตือนกันก่อนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกข้อมูลเป็นแค่แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ เราก็มีสูตรหวยเด่นบนสองตัวมาตัวนะคะ ไว้เพื่อนๆลองพิจารณาดูว่า ตัวไหนจะมาจะตัวไหนจะไม่มานะคะ งวดแรกนะคะ เราก็คำนวณทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ได้เก้า กับสองนะคะ เพื่อนๆจะได้พิจารณาดูว่าตัวไหน จะเข้าไม่เข้านะสองตัวมาตัวค่ะ เก้ากับสองก็ออกเจ็ดสองห้านะคะเข้าที่สองนะคะ หนึ่งและสี่ก็ออก สองหกหนึ่งก็เข้าหนึ่งนะคะ ห้าและแปด ก็มาออกเจ็ด ห้าศูนย์ก็เข้าที่ห้านะคะ สามและเจ็ดก็มาออก สี่เจ็ดห้าก็เข้าที่ เจ็ดนะคะ หกและเก้านี่ ก็บอกสามห้าเก้าสามห้านะคะ หก และเก้าหนึ่งตุลานะคะ ส่วนสูตรนี้ เพิ่งไปค้นเจอมานะคะ สามตัว ตรงโต๊ดนะคะ ก็เลยย้อนหลังขึ้นไปลองดูนะคะเพิ่งเข้ามาได้ สองงวดนะคะ สองสามงวดนะคะ แต่เรายก งวดนี้มาให้ดูนะคะคำนวณแล้ว หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะ เจ็ดสองห้าไม่เข้านะมาเข้าเจ็ดสี่ห้าออกสี่เจ็ดห้านะคะ ส่วนตัวนี้ก็ห้าเก้าสาม ก็มาออก เก้าสามห้า นะคะ ส่วนงวด หนึ่งตุลาหกสี่นี้คำนวณแล้วได้ห้าห้าศูนย์ ห้าสี่ศูนย์นะคะ ตัวเด่นที่ห้าห้าศูนย์นะคะ เพื่อนๆ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่า พอลุ้นไหม เลือกไปหาเลือกซื้อ ลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะ เพื่อ จะเข้างวดนี้นะคะ ส่วน เลขกลุ่มนี้นะคะตามช่องนี้ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะเด่นเจ็ดบนนะคะวิ่งได้ค่ะ วิ่งล่างสี่และห้านะคะ หกเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดแปด หกห้าห้าหกสี่สองสี่แปดสี่เก้าสี่หก นะคะเพื่อนๆส่วน บนและล่างกลุ่มนี้ล่างจะเพิ่มตัวเด่นมาตัวหนึ่งนะคะ ก็คือสองห้านะคะ ไว้ลุ้นส่วนบนนี้ เจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าสามนี้จะไม่เปลี่ยนนะคะ ล่างเพิ่มแค่สองห้ามาชุดหนึ่งนะคะ เจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าสาม ส่วนกลุ่มนี้งวดที่แล้วไม่ออกนะคะส่วนออก เลขชุดนี้คือห้าเจ็ดงวดที่ ผ่านมานะคะหนึ่งกันยานะคะ งวดที่แล้วไม่ออกก็ไม่แน่นะคะงวดนี้อาจจะเข้าก็ได้เพราะว่าหกและเก้าเด่นบนนะคะ นี่ค่ะ หกและเก้าก็ไม่แน่นะคะเก้าอาจจะมา เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าสอง สองตัวมาตัวบนนะคะนี่ ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะคะเพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนจะออกแน่นอนนะคะ ยังเหมือนเดิมค่ะเพิ่มแค่สองห้า ล่างนะคะ นี่สามตัวนะคะบนโต๊ดนะคะ ห้าห้าศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ ห้าห้าสอง ห้าสี่สองนะคะ